เราจะหยั่งรู้ราคาในใจของเซลล์ได้ไงว่าเขาอยากจะเสนอขายอย่างนั้นให้กับเราครูบอกคุณแบบนี้ การต่อรองค่ะ คุณต้องถามเขาว่าเฮ้ยราคาที่คุณจะขายให้ฉันได้เท่าไหร่ ถามเขาไปตรงๆเลยค่ะ แบบนี้คุณจะพอรู้แล้วว่าราคาที่เขาตั้งคือราคาเท่าไหร่ โดยทั่วไปนะเซลล์จะตั้งราคาเผื่อต่อพื้นๆเลยนะ ประมาณสัก 5% พื้นๆเลยสัก 5% เนี่ยคุณต้องต่อ แล้วถ้าอยากรู้ให้แน่ชัดใช่ปะมันก็ต้องมีคู่เทียบในเจ้าอื่นๆที่คุณซื้อเนี่ยมันจะเห็นราคาที่เขาจะขายให้คุณได้ คุณก็ดูว่าราคาเจ้าอื่นต่ำที่สุดที่เขาขายได้เท่าไหร่ แต่มันก็ต้องเป็น Apple to Apple นะ เท่าไหร่ ไอ้แก็บราคาตรงนั้นแหละ คุณก็สามารถต่อลงไปได้อีก แต่การต่อรองเนาะครูบอกคุณได้เลยว่ามันเป็นเครื่องมือสุดท้ายของการที่เราจะรู้ว่าเราจะได้กี่บาท ก่อนหน้านั้นมันโคตรสำคัญมากกว่า การที่เราวางแผน การที่เราสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ การที่เราจัดกลุ่มสินค้าบริหารตัวสินค้านั้นสำคัญมากๆกับการมาการต่อรองนี้ การต่อรองเป็นด่านสุดท้ายครูบอกเสมอ ถ้าคนที่ทำจัดซื้อแล้ว แค่เอ้ยก็ได้ราคามาเนี่ย ขอราคามา 4-5 เจ้า แล้วยกหูต่อรองฉันเลือก best price ดีที่สุด แบบนั้นทำ cost saving ให้บริษัทแทบไม่ได้เลย มันก็ได้นะ แต่มันน้อยมาก มันต้องออกแนวบริหารค่ะ ต้องวางแผนในตัวสินค้าก่อน คุณยังไม่ต้องไปมองเครื่องมืออื่นไกลที่ครูสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างหรือ cost saving ต่างๆ คุณแค่จัดตัวกลุ่มสินค้าของบริษัทมาให้ได้ ให้รู้ว่าอันไหนเป็นวัตถุดิบหลัก วัตถุดิบรอง วัตถุดิบหลักก็คือสินค้าที่ มันใช้ผลิตตัวสินค้าของบริษัทไปขายนั้นวัตถุดิบหลัก คุณเลือกตรงนี้มาก่อน เอาตรงเนี้ยมา แล้วคุณก็ดูปริมาณการซื้อของคุณซิ แล้วก็เอาปริมาณนั้นมาคุยกับซัพพลายเออร์ทำแบบนี้ก่อนเลย อันนี้ก็ออกแนวบริหารเหมือนกันนะ แต่บริหารนิดนึง มันก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้บริหารอะไรเลย เอาตรงนี้ไปช่วยบริษัทก่อน ถ้านึกไม่ออก เฮ้ย เอา main material มาซิ ดูซิว่าเราทั้งปีเราใช้เท่าไหร่ ประมาณการเราใช้เท่าไหร่ แล้วลองคุยกับซัพพลายเออร์ดู เนี่ยค่ะ มันถึงจะช่วยบริษัทได้ ครูถึงบอกว่าการทำจัดซื้อนะมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำนะ ถ้าใครก็ได้ที่ทำมันช่วยบริษัทได้ไม่เต็มที่เลย คุณต้องมีองค์ความรู้ มันต้องมีความรู้ก่อน มันถึงจะไปช่วยบริษัทได้ ไปลงทุนค่ะ คุณแนะนำเลย คุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ในคอร์สนั้นครบจบในงานจัดซื้อเลยนะ เว้นอย่างเดียวในนั้นที่ไม่สอนคือเทคนิคเจรจาต่อรอง เทคนิคเจรจาต่อรอง คุณต้องไปเรียนอีกคอร์สนึง ถ้าคุณเรียน2คอร์สเนี่ยคู่กัน มันช่วยบริษัทได้อย่างมาก นอกจากงานมันเป็นระบบตรวจสอบได้ง่ายเข้าถึงเป็นส่วนหนึ่งของการทำกำไรแล้ว คุณยังทำให้บริษัทได้เติบโตให้ตัวเองได้เติบโตด้วย ครูขอให้คุณ เรียนรู้แล้วมุ่งสู่ top ของสายอาชีพนั้น คุณใช้เวลาอยู่ทุกวัน คุณจงใช้ให้มันคุ้มค่า ดึงศักยภาพตัวเองมาให้เต็มร้อย เพราะเวลาคุณใช้อยู่แล้ว คุณจะหล่อแหละ คุณก็ใช้เวลาเท่ากัน คุณจะตั้งใจโฟกัส คุณก็ใช้เวลาเท่ากัน ดังนั้นโฟกัส เพราะสิ่งที่คุณสร้างมันไม่เสียเปล่า มันย้อนกลับมาสร้างคุณด้วย แล้วถ้าพอมีเวลาคุณไปหาฟังคลิปที่ครูสอนหลายๆคลิป มันจะช่วยให้คุณกระจ่างในงานจัดซื้อได้ คุณเอาตรงนั้นไปช่วยตัวเองก่อนได้เลย ยังไม่ต้องรอทุนทรัพย์อะไร เอาตรงนั้นไปช่วยก่อน พร้อมเมื่อไหร่ที่จะเติบโตให้มากกว่านี้เมื่อไหร่ ค่อยไปลงทุนในคอร์สเรียนตรงนั้น ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ สิ่งที่ครูสอนมาทั้งหมดครูต้องการให้คุณเติบโต สิ่งที่ครูสอนครูไม่ได้พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ครูมีประเด็นขึ้นมา ปัญหาแล้ววิธีแก้ แล้วคุณจะเอามันไปใช้ยังไง โดยที่ครูมีตัวอย่าง คุณจะเอาไปใช้ยังไง นั่นแหละค่ะ คุณไปเอาความรู้ ครูขอให้คุณโชคดีดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ